iPhone Air สอง กำลังมาพร้อมกล้องหลัง สอง ตัว แต่คำถามสำคัญคือจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรอีกบ้างในรุ่นนี้ และว่าจะสามารถบันทึกวิดีโอ Spatial เหมือน iPhone สิบเจ็ด หรือไม่ ข่าวล่าสุดจาก tipster ชื่อดังจากจีน Digital Chat Station บนวีโบกล่าวว่า Apple กำลังพัฒนา iPhone Air สอง อย่างจริงจัง ด้วยการรักษาดีไซน์ที่บางเฉียบ และน้ำหนักเบาเหมือนรุ่นแรกร่วมกับหน้าจอ Super Retina เอ็กซ์ ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้วความคมชัดสูงรองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และระบบ Face ไอ ดี ที่ปลอดภัยเหมือนเดิม แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือการอัปเกรดกล้องหลังเป็น สอง ตัว คาดว่าจะประกอบด้วยกล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และกล้องอัลตราไวด์ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลด้วย แต่คำถามสำคัญคือ Apple จะจัดการกับพื้นที่ภายในโทรศัพท์อย่างไรเพื่อรองรับกล้อง สอง ตัว จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนการวางฮาร์ดแวร์ใหม่หรือไม่ นอกจากนี้ยังมีข้อสงสัยว่า iPhone Air สอง จะสามารถบันทึกวิดีโอ Spatial เหมือน iPhone สิบเจ็ด ที่มีกล้องหลัง สอง ตัวในแนวตั้งหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีข่าวว่า iPhone Air สอง อาจจะใช้ชิปเซ็ต A20 Pro ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และประหยัดพลังงานมากกว่าเหมือนกับ iPhone สิบแปด Pro และ iPhone สิบแปด Pro Max สิ่งเหล่านี้ทำให้ iPhone Air สอง มีศักยภาพที่จะเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจมากขึ้น แล้วคุณคิดยังไงบ้าง คุณคาดหวังอะไรจาก iPhone Air สอง คุณคิดว่ากล้อง สอง ตัวจะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การถ่ายภาพของคุณอย่างไร มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างนี้